เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 133ฮะ นี่คือทรงริษยาสินะ ทรงริษยาที่โม่จิ่งอี้เก่งกว่า ไม่พอใจที่ฐานะของพระองค์ในใจราษฎรสู้เขาไม่ได้ ดังนั้นจึงใช้ทุกวิธีเพื่อทำให้เขาตาย ที่หม่อมฉันพูดมาไม่ผิดใช่หรือไม่ เธออดรนทนไม่ไหว จึงเอ่ยความคิดที่อยู่ในใจออกมาต่อหน้าเขา ทันทีที่โม่อวี่เสียงได้ยินเธอพูดว่าโม่จิ่งอี้เก่งกว่าตน แวบหนึ่งดวงตาก็เปลี่ยนเป็นแข็งกร้าว ปั้ง เสียงหมัดของเขาต่อยเข้าไปยังประตูไม้สลักทองที่ทำมาเป็นพิเศษ ทำให้เกิดเสียงดัง คิ้วเธอขมวดขึ้นเล็กน้อย มองดูใบหน้าเกรี้ยวกราดของเขาในระยะประชิด เธอค่อยๆสืบเท้าก้าวเล็กเพื่อหลีกหนี แต่เขาสังเกตเห็นถึงการกระทำของเธอ มืออีกข้างหนึ่งจึงคว้าจับที่ไหล่เธอไว้ แรงที่ใช้ทำให้เธออดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว นี่เธอพูดจี้ใจดำเขาเข้าอย่างจังงั้นหรือ แต่หากไม่สามารถทำให้เขาเรียกราชโองการกลับมาได้ ก็ไม่มีอะไรที่จะร้ายแรงไปกว่านี้แล้ว เช่นนั้นเจ้าบอกมา เรามีตรงไหนที่สู้เขาไม่ได้ ฮะ เสียงโม่อวี่เสียงตะโกนเข้ามาในโสตประสาทของเธอ หากจะพูดถึงรูปร่างหน้าตา เราด้อยกว่าเขาหรือ ส่วนการรบ เราชำนาญมากกว่าเขาตั้งแต่แรก เสด็จพ่อมองไม่เห็นถึงความพยายามของเรา ให้แม่ทัพเย่เฝ้าสอนยุทธวิธีการออกรบ และวิทยายุทธกับเขาเพียงคนเดียว ไม่ว่าเราจะอ้อนวอนให้สอนอย่างไร ก็ไม่ได้เรียนวิชาแม้สักนิด ตอนนั้นเราและเขานำทัพจนเป่ยลงพ่ายแพ้ เสด็จพ่อกลับยกความดีความชอบทั้งหมดไปให้เขา ราษฎรจำได้เพียงเขา เสด็จพ่อถอนกำลังทางการทหารของเราไปให้เขาทั้งหมด ทำให้เขายิ่งมีชื่อเสียงมากขึ้นไปอีก เห็นเห็นกันอยู่ว่าเราคือองค์ชายใหญ่ แต่เขากลับเป็นว่าที่ฮ่องเต้ที่เสด็จพ่อแต่งตั้งไว้นานแล้ว เพราะเหตุนี้บรรดาขุนนางจึงยิ่งเข้าข้างเขา เขามีสิทธิ์อะไร เราทำดีต่อเย่ซินหลานมากมายเพียงใด แต่ในสายตานางกลับมองเห็นเพียงโม่จิงอี้ ทั้งที่เป็นพี่ชายเหมือนกัน ผิงเล่อเองก็สนิทสนมกับเขามากกว่า เข้าข้างเขามากกว่า แม้แต่ฮองเฮาของเรา พูดถึงตรงนี้น้ำเสียงเขาก็สะดุดลงในใจเต็มไปด้วยความปวดร้าวท้ายที่สุดก็ไม่พูดต่ออีกฮองเฮาหรือมู่อิงซีที่ถูกเขาตะคอกใส่ตั้งแต่แรกจนเยื่อหูสั่นสะเทือนทำได้เพียงยกมือขึ้นอุดหูไว้แต่ทำอย่างไรได้ในเมื่อไหร่อีกข้างถูกเขาจับไว้เวลาผ่านไปพักใหญ่ไม่มีการตอบสนองกลับมาเมื่อได้ยินเขากล่าวถึงฮองเฮาดวงตาก็เบิกกว้างด้วยความตื่นตะลึงฮองเฮาเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องระหว่างพวกเขาแท้จริงแล้วระหว่างพวกเขามีเรื่องเกี่ยวข้องกันมากมายเพียงใดไม่รอให้เธอได้คิดหาเหตุผลเวลาต่อมาชื่อของตนก็ถูกเขาเรียกขานทำให้เธอรู้สึกขนลุกไปทั่วร่าง มู่อิงซีการมีอยู่ของเจ้ายิ่งเป็นการเย้ยหยันเรา เราเสนอเงื่อนไขให้แคว้นตงชีส่งเจ้ามาที่แคว้นเป่ยโม่ เพื่อแต่งงานมีข่าวว่าเจ้าถูกรังแกเหยียดหยามระหว่างทางเพื่อจะสร้างความอับอายให้โม่จิงอี้เราจึงมอบเจ้าให้กับเขาแต่เรื่องกลับตาลปัตรเจ้ารู้หรือไม่ว่าเราเสียใจและโกรธตนเองในสิ่งที่ได้ทำลงไปมากเพียงใดเสียใจมากแค่ไหนเราเสียใจที่มอบเจ้าให้เป็นพระชายาอี้ของเขา หากไม่มีการบังคับแต่งงานบ้าบอนั่นเจ้าก็ควรจะเป็นชายาของเรา โม่อีเสียงจ้องมองมู่อิงซีด้วยท่าทางดุดันสายตานั้นร้อนดั่งมีไฟอยู่ในดวงตาเขา เจ้าบอกเรามาเหตุใดโชคชะตาของเขาจึงดีขนาดนี้ เหตุใดเขามักจะได้ในสิ่งที่เราใฝ่ฝันอยากได้ไปอย่างง่ายดาย เจ้าพูดไม่ผิดเราริษยาเขาจริงริษยาจนอยากจะให้เขาหายไปตลอดกาล เขาพ่นความไม่พอใจและความเจ็บปวดตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาออกมาจนหมดคำพูดเหล่านี้เขาเก็บไว้ในใจมาหลายปีเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้กับใครมาก่อนวันนี้กลับถูกคำถามนางยั่วยุให้พูดออกมาทั้งหมดเมื่ออยู่ต่อหน้านางเขาเพิ่งค้นพบว่าคำพูดที่ยากจะพูดออกมากลับสามารถพูดออกมาได้อย่างง่ายดายเขายอมรับสารภาพต่อหน้านางแล้วสายตาเขาถูกนางดึงดูดตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบในค่ำคืนนั้นที่เล่นหมากล้อมกับนางหลายกระดานนางก็เข้ามาอยู่ในหัวใจเขาจากนั้นก็เริ่มลุกลามไปไม่หยุดนางที่มักทำหน้านิ่วคิ้วขมวดนางที่ปกติสงบนิ่งแต่กลับต่อล้อต่อเถียงเมื่ออยู่ต่อหน้าเขาภาพเหตุการณ์ต่างๆของนางปรากฏขึ้นมาในหัวไม่หยุดทำให้เขารู้สึกเสียใจในสิ่งที่ไม่เคยได้ไม่เคยมีมาก่อนก่อนหน้านี้พวกเขายังสามารถพูดคุยกันได้อย่างสุขสงบแต่หลังจากนั้นเมื่อนางและโม่จิงอี้ตกลงปลงใจกันยืนอยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับเขาเขาก็มองเห็นเพียงความเหยียดหยามในสายตานาง มู่อิงซีรู้สึกขนหัวลุก แท้จริงเธอรู้ตั้งนานแล้วว่าโม่อีเสียงชมชอบตนเอง แต่เธอคิดว่าจากความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดของพวกเขา ประกอบกับอยู่ในฐานะฮ่องเต้ แม้จะรู้สึกชอบ แต่เขาย่อมต้องอดทนไว้ ไม่สามารถพูดออกมาได้ ไม่เคยคิดว่าเพียงแค่กระตุ้นเล็กน้อย ก็ทำให้เขาพูดออกมาจนหมดเปลือก การสารภาพที่ชัดเจนขนาดนี้ เธอรับไม่ไหว โดยเฉพาะในห้องทรงพระอักษรที่กว้างใหญ่ แต่มีเพียงแค่เธอกับเขา ทั้งระยะห่างของเขายังใกล้ชิดขนาดนี้ นี่ทำให้เธอรู้สึกถึงอันตราย อดไม่ได้ที่จะกำถุงผงยาในมือให้แน่นขึ้น ขอแค่เขาไม่ทำอะไรที่ไม่ดี เธอไม่ถือสาหากจะส่งเขาเข้านอนอีก หลังโม่อีเสียงระบายอารมณ์ใส่นางแล้ว ในที่สุดใจก็เย็นลง มองออกถึงความระแวดระวังของนาง มุมปากกระตุกขึ้น ความกล้าของเจ้ามีมากไม่ใช่หรือ ต่อหน้าคนในวังยังกล้าขึ้นเสียงใส่เรา ถึงขนาดข่มขู่เรา เหตุใดจึงตกใจได้ง่ายดายเพียงนี้ มุมปากเธอกระตุกแรงๆ พยายามเคลื่อนตัวไปทางด้านข้างอีกครั้ง อยากจะรักษาระยะห่างจากเขา ฝ่าบาท มีอะไรค่อยพูดค่อยจากัน ปล่อยหม่อมฉันก่อนเถอะ มิเช่นนั้น หม่อมฉันไม่รับปากว่าจะไม่ลงมือทำในสิ่งที่กล้าหาญมากกว่านี้ อย่างเช่น เธอกล่าวพลางเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ในมือ ภายใต้แขนเสื้อ จงใจให้เขาเห็นถุงผงยาที่อยู่ในมือ สิ่งนี้ทำให้เขาตกตะลึง ในที่สุดจึงยอมปล่อยมือ ดูเหมือนว่าตนเองจะยังไม่เข้าใจนางมากพอ ในสายตานาง ความจริงแล้วอาจไม่เคยมีเขาอยู่เลยก็ได้ การตื่นรู้นี้ทำให้ใจเขาหนักอึ้งเพิ่มอีกหลายส่วน เขาหันหลังกลับไปด้วยความเงียบงัน ครู่ใหญ่ผ่านไปจึงเอ่ยปากอีกครั้ง มู่อิงซี หากเราไม่ผลักไสเจ้าให้กับเขา เจ้าจะยอมอยู่ข้างกายเราด้วยความซื่อสัตย์เช่นเดียวกับที่เจ้าทำกับเขาหรือไม่ ในน้ำเสียงเขาแสดงออกถึงความเดียวดายเจือความเสียใจ แต่ไม่มีวิธีที่จะดึงดูดการตอบรับจากมู่อิงซี ไม่มีทาง คำตอบนี้ไม่มีความลังเลแม้แต่น้อย ทำให้เขารู้สึกปวดใจ ฝ่าบาท แม้วังหลังจะมีสาวงามนับ 3,000 กว่าคน ทรงเห็นผู้ใดก็สามารถชมชอบผู้นั้นได้ หากจะให้หม่อมฉันพูดอย่างจริงใจ ฝ่าบาทยังทรงแยกแยะไม่ได้เลย ว่าตนเองชอบคนผู้หนึ่งจริงหรือไม่ อยากได้แล้วได้สำหรับฝ่าบาทเป็นเรื่องดี แต่สามารถแย่งของจากโม่จิงอี้ได้สำหรับฝ่าบาทถือเป็นเรื่องดียิ่งกว่า ทรงมีชีวิตอยู่ภายใต้เงาของเขา โดยไม่สามารถเดินออกมาได้ ถ้าหากหม่อมฉันกับเขาไม่เกี่ยวข้องกัน หลังต้องเจอเรื่องราวเช่นบนถนนกวานซา เมื่อหม่อมฉันเข้าวัง เกรงว่าคงไม่ได้รับความสนใจแม้เพียงครึ่งจากฝ่าบาท มีเพียงต้องใช้ชีวิตอย่างเดียวดายอยู่ในวัง เฮ้อ โม่อีเสียงยิ้มเจือน ที่นางพูดก็มีเหตุผล ส่วนมากเขามักจะแข่งขันกับโม่จิงอี้ แต่เขาจะอธิบายความรู้สึกใจเต้นแรงเมื่อเจอนางที่ศาลาเซียงเก๋อว่าอย่างไร ในตอนนั้นเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านางคือพระชายาอี้ เจ้าพูดเช่นไรก็ช่างเถิด ที่จริงเราเองก็รู้สึกประหลาดใจว่า ที่จริงแล้วเจ้ามีความสำคัญต่อเรามากแค่ไหน ขอเพียงโม่จิงอี้หายตัวไป เราก็สามารถหาเหตุผลต่างๆ เพื่อรับเจ้าเข้าวังหลังได้ รอให้เจ้ากลายเป็นชายาของเรา คำถามนี้ก็จะมีคำตอบ ความสามารถในการพูดเองเออเองของเขาช่างน่าตื่นตกใจ ผ่านไปครู่เดียว ในน้ำเสียงก็ฟังไม่ออกถึงความเดียวดายแล้ว มีเพียงความโอหังอวดดี เป็นไปไม่ได้ ถึงแม้ไม่มีโม่จิงอี้ หม่อมฉันก็ไม่มีทางเข้าวัง มู่อิงซีแคว้นตงชีล้อมโจมตีแคว้นเป่ยโม่ เจ้าคิดว่ายังจะมีที่ยืนในแคว้นตงชีอีกหรือ เพียงแค่เราเก็บเจ้าไว้ คนในแคว้นเป่ยโม่ก็ไม่มีผู้ใดกล้าโต้แย้ง เขาบ้าไปแล้ว ฝ่าบาท ความริษยาบดบังดวงตาทั้งสองข้างของท่าน โม่จิงอี้เป็นผู้ถูกกระทำ ส่วนพระองค์เพียงแค่ทำให้ตนเองดูน่าสงสาร หากเกิดเรื่องขึ้นกับโม่จิงอี้ ทรงคิดว่าหม่อมฉันจะยอมตกปากรับคำเข้าวังหรือ เกรงว่าหากหม่อมฉันรับปาก ก็คงทรงไม่มีชีวิตอยู่จนถึงวันนั้นแล้ว สายตาเธอดูน่ากลัวเล็กน้อย ทันใดนั้นก็ยกมือข้างที่ถือผงยาเตรียมไว้โยนไปทางเขา ผงยายังไม่ทันจะถูกโปรยออกไป โม่หวี่เสียงก็ตอบสนอง ด้วยการถอยออกห่างอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังถูกผงพิษไปไม่น้อย เขาสำลักออกมา จ้องมองนางอย่างไม่อยากเชื่อ คิดไม่ถึงว่าเจ้าจะกล้าใช้พิษกับเรา ไม่ผิด ในเมื่อทรงหาคนถอนพิษซินกู่ได้ หม่อมฉันทำได้เพียงใช้พิษชนิดอื่นแทน ฝ่าบาทควรรู้ว่าหม่อมฉันมิได้ต้องการปลิดชีพ หวังเพียงจะทรงเรียกราชโองการกลับคืน เจ้า โม่หวี่เสียงขบเคี้ยวเขียวฟัน ยังอยากพูดอะไรต่ออีกสักหน่อย ทันใดนั้นกลับได้ยินเสียงเกรี้ยวกราดของโม่จิงอี้ ดังลอยเข้ามาในห้องทรงพระอักษร ถอยไป ท่านอ๋องอี้ หากไม่มีพระบัญชา ท่านเข้าไปไม่ได้ ซื่อกงกงเผชิญหน้ากับเขาที่กำลังโมโห พยายามทำหน้าที่ในการห้ามปรามอย่างสุดความสามารถ ท่านอ๋องอี้โปรดรอสักน้อย บ่าวจะไปทูลฝ่าบาทเดี๋ยวนี้ ข้าจะพูดอีกแค่ครั้งเดียว ถอยออกไป มู่อิงซีขมวดคิ้ว โม่จิงอี้บุกเข้ามาด้วยความโกรธขนาดนี้ มีเพียงกระตุ้นให้โม่อีเสียงโกรธมากขึ้นไปอีก หากจะให้เขาเรียกราชองค์การกลับคืนมา เกรงว่าจะยิ่งยากมาก เฮ้อ ยังคงเป็นเหมือนเดิม ไม่เคยเห็นผู้ใดอยู่ในสายตา มู่อิงซี เจ้าคิดว่าคนที่สามารถกำจัดพิษซินกู่ได้ แล้วจะกำจัดพิษแบบนี้ของเจ้าไม่ได้ เรายังต้องถูกเจ้าข่มขู่อีกหรือ โม่อีเสียงส่งเสียงเหอะเยือกเย็น ไม่สนใจคำข่มขู่ของมู่อิงซี มู่อิงซีได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวระหว่างโม่จิงอี้และซื่อกงกงดังมาจากข้างนอก ที่นี่คือวังหลวง โดยพื้นฐานแล้วโม่จิงอี้จะกระทำเช่นนี้ไม่ได้ แผนการเดียวในวันนี้คือห้ามปรามเขา เช่นนั้นท่านก็ลองดู รอให้คนของท่านกำจัดพิษออกได้แล้วค่อยว่ากัน ทิ้งคำพูดนี้ไว้ มู่อิงซีหันหลังกลับด้วยความรวดเร็ว เปิดประตูใหญ่ของห้องทรงพระอักษรออก ตะโกนไปยังเขาที่กำลังจะลงไม้ลงมือ โม่จิงอี้ หยุดเดี๋ยวนี้ ข้าอยู่ที่นี่ ข้าไม่เป็นไร ซีเอ๋อโม่จิงอี้ปล่อยมือออกอย่างรวดเร็ว ขณะเดียวกันองครักษ์ที่ได้ยินเสียงก็วิ่งตรงเข้ามาด้านในตำหนัก มองดูคนทั้งสามที่อยู่ในตำหนัก ต่างคนต่างมองหน้ากันเลิ่กลั่ก สรุปแล้วควรจับใคร พวกเขาเองก็ตัดสินใจไม่ได้ ซื่อสันไห่กำลังอยากจะเอ่ยปาก ก็ได้ยินเสียงคำสั่งของโม่อีเสียงดังออกมาจากในห้อง ให้พวกเขาไป ซื่อสันไห่ไปตามตัวหมอหลวงเนี่ยมาให้เรา พะยะค่ะฝ่าบาท ซื่อเซินไห่ขานรับคำสั่ง มองที่โม่จิงอี้อีกครั้ง แล้วยกมือขึ้นไล่องครักษ์ให้ถอยออกไป หากเป็นไปได้ เขาอยากจัดการกับท่านอ๋องอี้ให้เข็ดหลาบ เขาคิดอยากสั่งสอนอีกฝ่ายมานานแล้ว แต่น่าเสียดาย สีเอ๋อ เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เขาทำอะไรเจ้าหรือไม่ โม่จิงอี้ไม่สนใจสายตาของซื่อเซินไห่ จับมือมู่อิงซีไว้แน่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลใจ ไม่เป็นไร เขาไม่กล้าทำอะไรข้า แต่เป็นข้าที่เพิ่งจะวางยาพิษเขาไป เธอตอบกลับเสียงเบา เรื่องราชองค์การ พ่อบ้านเก๋อบอกท่านแล้วใช่หรือไม่ ฮ่องเต้ไม่ยอมเรียกราชองค์การกลับคืน เด็กโง่ เรื่องเช่นนี้เจ้าไม่ควรต้องเป็นกังวล โม่จิงอี้ยกมือขึ้นลูบศีรษะนางด้วยความอ่อนโยน ในน้ำเสียงมีการตำหนิเล็กน้อย แต่ก็มีความสงสารและรักใคร่เอ็นดูมากกว่า เผชิญหน้ากับดวงตาอ่อนโยนของเขา เพียงชั่วครู่ เธอมองเห็นภาพเหตุการณ์ที่กระจัดกระจายทว่าในเวลาไม่นานก็หายไปหมด เป็นภาพเหตุการณ์เข่นฆ่าในสนามรบ ท้ายที่สุดยังเป็นเขาที่นำทัพออกรบ เธอห้ามไม่ได้หรือ เขาละสายตาออกจากตัวนาง มองดูบรรดาองครักษ์ที่ยืนรายล้อม และจ้องมองพวกเขาอยู่ สายตาที่อ่อนโยนแปรเปลี่ยนเป็นเย็นชา สีเอ๋อ พวกเรากลับจวนกัน มู่อิงซีหันกลับไปมอง มองดูห้องทรงพระอักษรที่ปิดประตูแน่นสนิทอยู่ครู่หนึ่ง เธอควรทำอย่างไร จึงจะสามารถบังคับให้โม่อีเสียงเรียกราชโองการกลับคืนได้ เธอถูกโม่จิงอี้พาขึ้นไปบนรถม้าเพื่อกลับจวน คิ้วที่ขมวดในตอนแรกยังคงไม่คลายออก เขามองเห็นท่าทางเช่นนั้นของนาง ก็เข้าใจได้ว่านางกำลังกังวลใจเรื่องใดอยู่ มือวางไว้บนไหล่นาง โน้มศีรษะลงมาสบตานาง กล่าวด้วยท่าทีจริงจัง สีเอ๋อ ข้าไม่อยากเห็นเจ้าทำหน้านิ่วคิ้วขมวดเช่นนี้ มู่อิงซีเหลือบตามองเข้าไปในดวงตาเขา พยายามมองหาภาพอื่นทว่ากลับมีแต่ความว่างเปล่า โม่จิงอี้สังเกตเห็นถึงสายตานาง คิ้วจึงขมวดขึ้น เห็นอยู่ว่านางกำลังสบตาเขา แต่เขากลับไม่รู้สึกว่านางกำลังมองเขาอยู่ คล้ายนางตกอยู่ในภวังค์บางอย่าง สีเอ๋อ เขาเรียกเสียงเบา ในน้ำเสียงมีความกังวล เธอดึงสติกลับมา ชั่วขณะนั้นกลับจับภาพเหตุการณ์หนึ่งได้ ทำให้เธอตกใจจนหน้าเสีย สีหน้าเปลี่ยนเป็นซีดขาว นั่นเป็นภาพที่เขาตกลงจากหน้าผาหิมะ สีเอ๋อ เจ้าเป็นอะไรไป เขาเห็นสีหน้าที่เปลี่ยนไปของนาง ถูกนางทำให้ต้องตกใจ จิงอี้ ท่านมีวิธีปฏิเสธการนำทัพครั้งนี้หรือไม่ ความทรงจำของท่านยังไม่ฟื้นคืน นำทัพไม่ได้ โมจิงอี้ถอนหายใจอยู่ในใจ นางยังคงเป็นกังวลเรื่องนี้ไม่หาย เขาดึงนางเข้ามากอดเบาๆ ลูบแผ่นหลังปลอบโยน สีเอ๋อ หากเสด็จพี่บอกข้าก่อนจะออกราชโองการ ข้ายังสามารถปฏิเสธได้ แต่ตอนนี้ได้เป่าประกาศไปทั่วเมืองแล้ว ปฏิเสธไม่ได้ เขาไม่มีทางยอมให้ข้าปฏิเสธ นี่เป็นความหวังทั้งหมดของเขา มีเพียงสิ่งนี้ เขาถึงจะสามารถยึดอำนาจทางการทหารกลับคืนมาได้ ข้าไม่หวังให้เกิดเรื่องอะไรขึ้นกับท่าน หากเกิดเรื่องขึ้นกับเขา เธอจะทำอย่างไร ลูกในท้องของเธอจะทำอย่างไร ซีเอ๋อไม่ต้องเป็นกังวล ไม่มีทางเกิดเรื่องขึ้นกับข้าแน่ เธอส่ายหน้า เรื่องที่เธอเห็นจะต้องเกิดขึ้นแน่ นอกเสียจากจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต จิงอี้ ท่านไปขอร้องเสด็จแม่เถอะ นางรักท่านขนาดนั้น หากรู้ว่าฮ่องเต้ให้ท่านนำทหาร10,000ไปต่อสู้กับศัตรู10,000กว่า นางจะต้องไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอน มองดูสายตาขอร้องวิงวอนของนาง และท่าทางที่เป็นกังวล คำปลอบโยนที่เขากำลังจะเอ่ยออกมา ท้ายที่สุดก็กลืนกลับลงไป พยักหน้าเล็กน้อย ได้ ข้าจะเข้าวังไปหาเสด็จแม่ เจ้าไม่ต้องเป็นกังวล รับปากข้า หากไม่มีเรื่องใดอย่าได้เข้าวัง2 วันผ่านไป โมจิงอี้ออกจากจวนแต่เช้ากลับเข้าจวนก็เมื่อฟ้ามืด ในตอนที่เธอตื่นมา เขาก็ออกจากจวนไปแล้ว ในตอนที่เธอพักผ่อนเขาก็ยังไม่กลับมา มีเพียงให้ชื่อชูบอกว่าในหลายวันนี้เขามีเรื่องที่ต้องจัดการ ให้เธอพักผ่อนให้สบาย ไม่ต้องรอเขา อยู่ห้องคนเดียวเป็นเวลา2 วันเต็ม ทำให้ในใจมู่อิงซีแอบเกิดความสงสัย เขากำลังยุ่งเรื่องอะไรกัน ยุ่งวุ่นวายจนแม้แต่เวลาพบหน้าเธอก็ยังไม่มี เมื่อเธอเจอพ่อบ้านเก๋อจึงถามไทย พบว่าความจริงแล้วฮ่องเต้ไม่ได้ยกเลิกราชโองการที่ให้โม่จิงอี้ออกนำทัพ เธอนิ่งชะงักไป แท้จริงเขากำลังวุ่นวายอยู่กับการที่ต้องออกนำทัพในไม่กี่วันนี้ ความจริงเขาไม่ได้คิดอยากจะปฏิเสธสินะ เมื่อรู้เรื่องนี้ทำให้เธอเกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัย ภายในใจเกิดการคาดเดาขึ้น2 คืนที่ผ่านมานี้ ท่านอ๋องสี่ของพวกเจ้าได้กลับมาหรือไม่ เธอหันไปถามชื่อชูและคนอื่น ทูลพระชายา ตอนท่านอ๋องกลับมาก็เป็นเวลาครึ่งค่อนคืนแล้ว ท่านอ๋องเข้าไปดูท่าน จากนั้นก็ออกไปที่ห้องหนังสือ อาจกังวลว่าจะรบกวนท่าน มู่อิงซีได้ยินคำตอบนี้ก็ขมวดคิ้วตลอดเวลา กลัวว่าจะทำให้เธอตื่น ใจเขายังจำได้หรือไม่ว่าเธอเป็นชายา ช่วงนี้เธอค่อนข้างจะขี้เซา ทั้งที่ยังไม่ถึงเวลานอน หนังตาก็จะปิดลงแล้ว แต่คืนนี้เธอจะอดทนไม่ยอมหลับ ตำราการรักษาถูกเปิดอ่านเล่มแล้วเล่มเล่า หาวอดอยู่หลายครั้ง และมีอีกหลายครั้งที่เกือบจะฟุบหลับไป ชื่อชูเห็นแล้วทนไม่ไหว จึงหยิบเอาเสื้อคลุมจากตู้มาคลุมให้นาง พลางเอ่ยโน้มน้าว พระชายา อากาศเย็น ท่านง่วงแล้วก็ไปนอนเถอะ รอท่านอ๋องสี่กลับมา แล้วพวกเราจะปลุกท่านเองดีหรือไม่ มู่อิงซีส่ายหน้า จากความเข้าใจที่เธอมีต่อโม่จิงอี้ หากเธอหลับไปแล้ว เขาไม่มีทางที่จะให้ชื่อชูปลุกเธอให้ตื่นแน่ เช่นนั้นคืนนี้เธอก็ไม่ต้องคิดจะพบเขาแล้ว เธออดทนอยู่ค่อนคืน ในที่สุดโม่จิงอี้ก็กลับมา โม่จิงอี้กลับมาถึงเรือน มองเห็นแสงในห้องยังคงสว่าง จึงมองไปทางองครักษ์หญิงที่เฝ้ายามอยู่ด้านนอกเรือนด้วยความสงสัย ได้ยินเสียงกระซิบตอบจากชื่อหาว่า ท่านอ๋องซี พระชายารอท่านมาทั้งคืนแล้ว คำพูดนี้ทำให้เขาต้องขมวดคิ้ว รีบผลักประตูเข้าไปทันที สีเอ๋อ ชื่อชูเห็นเขาปรากฏตัว จึงย่อตัวลงทำความเคารพ แล้วรีบถอยออกไป ถือโอกาสปิดประตูให้ ปล่อยให้ห้องนี้เป็นของเขาทั้งสองคน ได้ยินเสียงเขา ความง่วงของมู่อิงซีคล้ายจะหายไปเล็กน้อยทว่ากลับไม่ได้เคลื่อนไหว ยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น มองเขาที่กำลังเดินมาหาตัวเองด้วยสีหน้าเคร่งเครียด
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ